สวัสดีนะคะ มาเจอเจอกันอีกแล้วจ้า อี พี ที่นะคะสองหกสี่แล้วนะคะคุณขาตัวนี้เป็นงานผ้านะคะไหมอิตาลีค่ะบอกเลยว่างานผ้านะคะเนื้อนุ่มใส่สบายเป็นกระดุมนะคะกระดุมหน้า นี่ค่ะเนื้อผ้านะคะจะเป็นนะคะงานผ้าเนื้อพลิ้วๆนะคะกระดุมใช้งานได้จริงนะคะแขนข้อศอกค่ะ เหมาะกับอากาศหน้าร้อนช่วงนี้นะคะงานผ้าไหมอิตาลีนะคะรุ่นนี้ค่ะใครชื่นชอบนะคะตัวนี้ให้พิมพ์ว่าชมพูนะจ๊ะตามมาด้วยค่ะตัวนี้เราพิมพ์ว่านะคะดำค่ะต่อด้วยนะคะสีแดงชมพูกับแดงมีความเปลี่ยนต่างกันนะ เปลี่ยนต่างกันนะคะตัวนี้คือชมพูตัวนี้คือแดงค่ะตามมาด้วยค่ะสีเขียวเขียวก็สวยอ่ะ นะคะตัวนี้เป็นทะเลค่ะทะเลออกเฉดฟ้าฟ้า นะคะพี่บีเรียกตัวนี้ว่าทะเลส่วนที่ใส่อยู่เรียกน้ำเงินนะคะมีด้วยกันทั้งหมดหกสีค่ะสำหรับนะคะงานผ้ารุ่นนี้ใครชื่นชอบนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้ตัวนี้คอมเมนต์ทักแอดมินมาได้เลยนะคะอกห้าสิบนิ้วนะความยาวยี่สิบแปดค่ะความยาวคุมสะโพกนะคะชายจะเป็นชายโค้งนะคะเก๋ๆแบบนี้นะคะคุณขาถ้าใครสนใจนะคะแจ้งน้องมาได้เลยกับนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้มีด้วยกันหกสี เก๋มะเก๋นะใครอยากแซ่บเท่าไหร่นะคะปลดไปได้เลยค่ะนะคะกับคอลเลกชันรุ่นนี้ใครสนใจเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ Line add อยู่ด้านล่างค่ะทักมากันมาได้เลยค่ะคุณขาสำหรับนะคะคลิปแบบนี้พี่บีมีลงทุกวัน มีนะคะเสิร์ฟลูกค้าทุกวันนะคะถ้าใครสนใจใครชื่นชอบคอมเมนต์ทักนะคะแอดมินมาได้เลยกับนะคะดีไซน์ลายผ้าสวยๆแบบนี้ค่ะใครนะคะเอ่อต้องเรียกว่าอะไรนะช้าหมดนะคะและเดี๋ยวจะอดสวยค่ะเพราะว่าช่วงนี้เท่าที่ดูนะคะเอ่อสินค้าส่วนมากแล้วจะหมดบางรุ่นบางแบบก็เติมไม่ได้ โอเคไหมคะถ้าใครสนใจแจ้งมาได้เลยค่ะกับดีไซน์ลายผ้าสวยๆแบบนี้ค่ะมีช่องทางการติดต่อแจ้งไปแล้วนะคะแล้วก็พี่หมีมีไลฟ์สดทุกวัน มีนะคะไลฟ์สดนะคะทุกวันช่วงประมาณแปดโมงนะคะถึงสิบโมงค่ะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนว่างนะคะเข้าไปนะคะแวะทักทายพี่บีได้ค่ะสำหรับนะคะไลฟ์สดค่ะส่วนคลิปนะคะก็จะมีลงคลิปแบบนี้ทุกวันเหมือนกันถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะมาติดตามกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกราบขอบคุณค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ